สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะอัทโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสีอายังโข ภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิ เทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัทโคตาเทวตาเสยยถาปินามาภลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาริตังวาพาหังสมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวันนสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมมหาอิมังธรรมสมายังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรขันติปันทิตาติ อัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลัง โอหัจจะมาเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัทโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุ โลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกะโรธาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยะถาภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตา ปุโทสีหาวสัลลีนาโลมหังสาพิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนามานาวิลา พินโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรงสุตตวาพุทธศาสาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทัสนัง อเปเกสตามัทธขุง สหัสสังอาถาสตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสะอมนุสสานมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุตาอาหุน ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสสามิคิลาหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวยคาภุมมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลสะสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนัง พินโยนางสัตตสหัสสังยะขานังปยิรูปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทตารัโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณละโหตปัสสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทัลละมานาอัถังสุวเนกาปิลวัฏทเว เตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวนางอาถาคูณภาษานาคาเวสาลาตหตชกากัมพลสัตราอาคูปายาคาสหายาติภิ ยามุนาทตารถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนามัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชานมาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโต ยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโชนปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสนัยหิตวาภลิงเสนางราหุพัทามุปาคมงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนางสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนางวัสโวเสโถสโกปะคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสทากายาสพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชลมคิสิขาริวะ อริธกาจโรชาจะอุมาปุผานิทานิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนติสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตตมาคิทาปโทสิกาอาคูอาคูมโนปโทสิกาอาถาโคหารโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะขยหาปาโมขาอาโคเทวาวิจักขณาสทามตาหาราคชามิสกาจายสัสสิโนฐานยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัฏฐกาจายสัสสิโนลัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมารณรติโนอาคูอัฏฐคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันฉงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุฒาชาติมาคีลังโอคาตินมะนาสวังทะเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปิตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคาสมิติงวนางสหัสพัมมโรกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโต ทัสเสถาอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหริโตปริวารวาริโต เตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาระเสนาภิกามิปนะกัน มาระเสนาภิกามิปัสสะกันนหัสสะมันทิยังเอถาคันนหัตถพันทโวพันธะ ทะ ราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุนจิตถโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจาสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวโสวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววัคคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเทมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลงสุตตวาพุทธศาสาสนังวิตาราเคหิปกามงเนสังโลมัมปิอินชยงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่สิริมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิ ตปุญญาธิการสะสพันตารายะนิวารณะสมัทสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภานะอทุตตระสัตตมังคลานุภาเวนะฉัพพนะรังสียานุภาเวนะเกตุมลานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะ ปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกามคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะพลา ทัสสะพลายานานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนัตตยาสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโรคะโสกุปัฏฐวัทุคโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมินชันตุทิคายุตาตุยหังโหนตุสตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทา อากาสะปะพะตวนะภูมิคังคามหาสมุทาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมง ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต บทภวตุสัพอวยพรสัพพมงคล นักขัตตยัคขภูตนังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยัคขภูตนังปปะคหานิวารณาหันตวาเตสังอุปัฏฐเว นักขัตตยัคขปูตนังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยัคขภูตนังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว บทนักขัตตยักษ์สวยละสวดไล่นักสัตว์ยักษ์และพูดผี สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานะวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาติตัมปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปัง ตังวิธามะนุภรุหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะความผัด เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสัตโต สันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภินหปัจจะ เวขณปาฐะชราธัมโมมหิธัมมัมมหิชรังอนัตติโตตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิธัมมะมัมมหิพยาธิงอนัตติโตตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณะธัมมัมมหิมรณังอนัตติโตตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกมหิกัมมหิกัมมทายาโทยาธากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะทายาโทธาภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาทคือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหัง ปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ